ล่าสุดนะคะคุณมดดำคชาภานะคะได้ออกมาแถลงข่าวเมื่อวานที่ผ่านมานะคะเกี่ยวกับประเด็นของคุณแน็กชาลีนะคะว่าตนเองเนี่ยไม่ได้อยู่ข้างคุณแน็กชาลีนะคะแต่ยืนยันได้ว่าตนเนี่ยไม่ได้คุยกับคุณแน็กชาลีแล้วเนี่ยมาประมาณห้าเดือนค่ะแล้วก็ย้ำนะคะว่าคุณแน็กชาลีเนี่ยเป็นคนที่จิตใจดีค่ะมองโลกในแง่ดีค่ะย้ำว่าคุณแน็กชาลีเนี่ยไม่คิดร้ายกับใครแน่นอนจะเป็นไงนั้นเดี๋ยววันนี้มาดามจะมา recap กันให้ฟังค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะถือว่าเป็นปีที่หนักหน่วงเลยนะคะสำหรับปีที่แล้วจนยาวจนถึงปีนี้เลยค่ะคุณผู้ชมสำหรับประเด็นแน็กชาลีนะคะซึ่งล่าสุดนะคะหลังจากที่คุณแน็กชาลีเนี่ยมีประเด็นดราม่าเกี่ยวกับป้าป้านะคะหลังจากนั้นเนี่ยจึงทำให้คุณแน็กชาลีเนี่ยขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งค่ะคุณผู้ชมค่ะหลังจากนั้นไม่นานนะคะอดีตผู้จัดการนะคะนั่นก็คือพี่ปูนเองนะคะได้ออกมาแถลงบอกว่าตนเนี่ยไม่ได้เป็นผู้จัดการของคุณแน็กชาลีแล้วนะคะแล้วก็พร้อมนะคะเขียนชี้แจงเหตุผลทั้งหมดนะคะลงอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะแล้วก็แจกแจงเป็นข้อๆเลยนะคะว่ามีเหตุผลอะไรบ้างหนึ่งในนั้นนะคะพี่ปูได้เขียนว่าในส่วนของเรื่องเงินเนี่ยมันคือเงินที่จ่ายไปในส่วนของภาษีนั่นเองค่ะซึ่งทำให้เรื่องนี้เนี่ยคนออกมาคอมเมนต์แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักค่ะคุณผู้ชมค่ะจนล่าสุดนะคะคุณแน็กชาลีเนี่ยได้ออกมาไลฟ์สดนะคะชี้แจงนะคะเกี่ยวกับประเด็นแต่ก็ไม่ได้เอ่ยชื่อนะคะว่าสิ่งที่ตนพูดเนี่ยตนหมายถึงใครค่ะพร้อมย้ำกับแฟนๆใน เอฟ ซี นะคะในขณะที่ดูไลฟ์สดบอกว่าเดี๋ยวรอสักครู่ค่ะเดี๋ยวตนเนี่ยจะเป็นแน็กชาลีในเวอร์ชั่นใหม่ค่ะจนทัวร์นะคะได้มาลงกับคุณมดดำคชาภาค่ะเพราะว่าในระหว่างที่คุณมดดำอ่านข่าวเนี่ยคนก็เข้าไปคอมเมนต์นะคะว่าคุณมดดำเนี่ยเข้าข้างคุณแน็กชาลีมากเกินไปหรือเปล่าค่ะจนทำให้เรื่องนี้นะคะคนก็ติงกับคุณมดดำเนี่ยเป็นส่วนใหญ่เลยค่ะจนกระทั่งเมื่อวันที่ผ่านมานะคะคุณมดดำเนี่ยได้ออกมาแถลงข่าวนะคะเกี่ยวกับประเด็นเรื่องนี้นะคะการนี้เนี่ยทำเอาสื่อมวลชนเนี่ยก็เลยชี้ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยได้คุยกับคุณแน็กบ้างไหมซึ่งคุณมดดำก็บอกว่าไม่ได้คุยกับคุณแน็กชาลีแล้วเนี่ยไม่ได้ติดต่อเลยคุณแน็กไม่ตอบไลน์เลยเนี่ยมาประมาณห้าเดือนแล้วนะคะแล้วก็ย้ำนะคะว่าคุณมดดำเนี่ยรู้จักกับคุณแน็กชาลีมานานยืนยันได้ว่าเป็นคนที่จิตใจดีแน่นอนค่ะมองโลกในแง่ดีนะคะคุณแน็กชาลีไม่ได้เป็นคนที่ร้ายอะไรนั่นเองค่ะจะเป็นไงนั้นลองไปฟังบทสัมภาษณ์ของคุณมดดำคชาภาได้เลยค่ะ
น้องแน็ก มันไม่ได้ติดต่อแน็กเลย มันไม่ มันติดต่อแน็กมาแบบว่าโอ้โหสี่ห้าเดือนแล้วมั้งคะไม่ติดต่อแน็กไม่ได้เลยตอนแรก ตอนแรกเขาบอกว่าเออ แน็ก ไม่ไม่ได้รับอ๋อพยายามติดต่อไปเพราะมีลูกค้าติดต่อรีวิวมาอะไรเงี้ย ติดต่อมาแล้วพยายามติดต่อแน็กหลายเดือนมากแต่ถ้าสมมติคุยเรื่องอื่นน่ะตอบแต่สมมติคุยเรื่องงานเขาจะไม่ตอบอืม เป็นห่วงตลอดกันอยู่แล้วแบบคนเคยเจอกันตั้งแต่เด็กๆอะเนาะแล้วก็แบบว่าถ้าสมมติไม่ได้เจอกันมาว่าไม่ได้เจอกันเกือบครึ่งปีแล้วมั้ง ไม่ได้เจอเลยอะนะแล้วก็ไม่ได้คุยโทรศัพท์กันเลยเกือบครึ่งปีแล้วติดต่อเขาไม่ได้ มันติดต่อเขาไม่ได้ที่คุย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 นั่นคือคุยกับพี่ปู ถูกต้องแบบก็ได้รู้ก็รู้เรื่องราวจากพี่ปูนั่นแหละว่าเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างที่แน็กพูดในไลฟ์วันนั้นบอกว่ายังไม่ได้คุยกับพี่มดเลยใช่ไหม ใช่แต่มาคุยกับพี่ปูจริงก็จริงๆถ้าตัวมัมเองพูดจริง เราต้องรอฟังแน็กพูดบ้างหรือเปล่าเพราะว่าณตอนเนี้ยเราฟังทางพี่ปูถูกต้องไหมแต่ทางแน็กจริงๆแล้วว่า เขายังไม่ได้พูดเลยเลยถูกต้องป่ะแม้กระทั่งเขาโดนข่าวมาเยอะมาว่าตัวน้องเองเป็นคนที่เสพข่าวอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ก็รอน้องพูดดีกว่าไหมจะดีที่สุด
ตอนตอนที่มดดำคือ
ก็คือพยายามมดดำโทรไปหาด้วยซ้ำไปยังยังว่าไลน์ไลน์ไปยังไม่อ่านเลยอ่ะ มดดำว่ารอน้องออกมาพูดดีกว่าใช่ป่ะเพราะว่ามดดำว่าทุกคนเขาก็มีปัญหา ไม่รู้ไม่รู้ใช่ปัญหาหรือเปล่าถูกต้องป่ะแต่เป็นปัญหาระหว่างที่เขาเคยไปทำทำงานด้วยกันหรืออะไรอย่างนี้มากกว่า
แต่บางคนจะแบบอาจจะมองว่าเอ้ยมดดำเข้าข้างฝั่งปูฝั่งอะไรมากกว่าแน็กหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออเรามองเรากลัวไหม
ฮะเข้าข้างฝั่งปู อ๋อไม่มีทางอะค่ะไม่ไม่กลัวเพราะว่ามันมันตัวเราไม่ได้เป็นตัวตัดสินอะไรอยู่แล้วถูกต้องไหมเพราะทุกอย่างมันก็
เพราะคนจะเข้าใจว่าแบบ เออเออ
เหมือนกับว่า เรารู้จักเพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่แน็กทำงานกับปู ก็ต้องติดต่อผ่านงานปูอยู่แล้ว
อ่า เราก็เลยคุยกับเยอะกว่า
อืมปูก็เคยทำงานด้วยกันกับเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมันไม่มีใครเข้าข้างฝั่งไหนมากกว่ากันเพราะมันไม่ใช่เรื่องของเราอะถูกต้องไหมล่ะเป็นเรื่องของเขาอะก็เรื่องภาษีก็ต่างคนก็ต้องก็เรื่องของเขาอะมั้งคะเพราะว่าตอนที่เขาทำธุรกิจเราก็ไม่ได้ไปได้อะไรเขาเราก็ถือเป็นลูกค้าคนหนึ่งอะเนาะที่แบบว่าให้น้องไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยคงไม่ ไม่ไม่ได้เป็น โอ้
ว่าตอนนี้มี
เราไม่ได้พ่อไม่ใช่แม่
ตอบไม่ไปไม่
คือเอาจริงอย่างเดียวเลยคือก็ต้องรอฟังน้องว่าน้อง แน็กแน็กพร้อมที่จะพูดเมื่อไหร่มากกว่าเพราะว่าคนคนนี้มันรับรองเลยว่า จิตใจเขาอะไม่เป็นคนจิตใจดีอะกล้าพูดได้เลยว่าแน็กเป็นคนที่จิตใจดีมากแล้วก็อย่างที่สองคือ มันไม่ได้เป็นคนที่ออกมาพูดอะไรเรื่อยเปื่อยอะถูกต้องป่ะอย่างแน็กถ้าสมมติที่สุดจริงมันเชื่อว่าแน็กออกก็ติดต่อไม่ได้จะให้กำลังใจยังไงอะ
ไม่รู้จะแนะนำยังไงด้วย
จริง เขาเป็นมุมที่แบบว่าเราเข้าไม่ถึงแน่ๆแล้วก็แล้วกล้าการันตีว่าแน็กไม่ไม่ได้เป็นคนที่คิดร้ายกับใคร แต่เขามีโลกของเขาอะซึ่ง เขามีอะไรที่ ที่
เข้าไม่ถึงใช่ไหมไม่เข้าใจ
เขาเป็นตัวเขาเอง
เป็นตัวของเขาเอง
ยิ่งกว่าเข้าไม่ถึงอีก มันสามารถอยู่กับหมากับแมวได้อะแต่มันไม่สามารถตอบไลน์มดดำได้อะ มองว่าอย่างเดียวต้องต้องรอแน็กออกมาพูดพวกเราอาจจะฟังเพราะว่าพี่ปูมันออกมาแถลงข่าวของมันแล้วใช่ไหมล่ะ
ชี้แจงละ
พี่ปูมันออกแถลงข่าวทาง Facebook
อืม
ก็แต่แน็กเขาก็ยังไม่เคยออกมาพูดอะไรหรือเปล่าถูกไหมล่ะเราก็ต้องรอฟังทางแน็กด้วยแล้วจริงๆแล้วมันเป็น มันเป็นปัญหาคนเคยร่วมงานคนเคยร่วมงานกันมาเนาะ คิดถึงน้องจบ ก็ไม่ได้มีอะไรนะฮะก็อย่างที่บอกอยากให้ทุกคนฟัง รอฟังจากปากแน็กดีกว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปคิดกันเองแล้วก็ยังมั่นใจในตอนนี้ว่า แน็กไม่ได้เป็นคนที่ร้าย
อืม
แล้วเป็นคนที่จิตใจโคตรดีด้วยซ้ำไปแต่ขณะเดียวกันโลกส่วนตัวของเขาว่า
ค่ะ
เขาก็ ที่ไม่มีใครเข้าถึงได้อะเนาะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยกำลังเป็นประเด็นเดือดมากๆเลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องของดราม่าของคุณแน็กชาลีนะคะก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะคุณผู้ชมคะยังไงนะคะเราก็ต้องรอคุณแน็กชาลีนะคะออกมาแถลงข่าวอีกรอบหนึ่งค่ะว่าเรื่องนี้เนี่ยจะสิ้นสุดยังไงค่ะยังไงนะคะวันนี้ป้าจ่างก็ต้องขอรบกวนทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับ MadameRecap ด้วยนะคะและกลับมาพบกับป้าจ่างได้ใหม่วันนี้ป้าจ่างต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ